โอเคผมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยเลยครับผมสวัสดีอยู่กับเกม Roblox ในแบบ Fish เช่นเคยนะครับผม <coughs> เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาตกวาฬกันนั่นเองนะผมก็เป็นอัปเดตใหม่ในแบบ Fish เนาะ ใช่ โอเคก่อนที่เราจะไปตกวาฬกันเนี่ยก็ เดี๋ยวจะใช้ไอเทมนี้ในการรีหานะซึ่งพี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเจอไหมนะ ถึงเงื่อนไขมันเป็นยังไงพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะพี่ยังไม่รู้เลย คืออัปเดตมาก็แบบมาตกเลยนะ ยังไม่ได้หาข้อมูลยังไม่อะไรเลยอ่ะ ก็หวังว่าจะเจอโอเคเดี๋ยวเอาเรือมาก่อนแล้วกันนะ ดูดูเหมือนว่าวาฬเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ไปด้วยแล้วก็ ต้องตกไปด้วยนะ มันจะเคลื่อนที่ตลอดเวลามันจะไม่ได้อยู่นิ่งๆ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาเรือแบบ ไอ เรือไปดีนะ เรือนี้ไหม อืมเจตสกีก็โอเคนะ เอานี่อะไรกันเนาะ <coughs> เพราะว่าถ้าเร็วไปมันก็แบบไอ้นั่นเหมือนกันนะเลย อ่ะรีก่อนเลยอันดับแรกเพื่อเจอเลย ก็ไม่เจอแฮะ โอเคก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าจะเจอเนี่ยมันจะมีขึ้นเหมือนพวกแบบเมกาโลดอนหรือว่าขาเคนเลยนะ อืม โอเค โอเคผมตอนนี้ก็เจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม อันนี้คือเป็นตัวแรกที่พี่เจอเลยนะเออครั้งแรกที่เจอเลย แถมเป็นวาฬสีขาวด้วยนะเออ วาฬสีขาวนี้ถ้าจะมีปัญหายากแล้วก็ตกยากมากๆเลยนะ เลยดอกมันน้อยน้อย ที่เป็นมีเสียงวาฬด้วยทุกคนลองฟังดีๆดิ เออเสียงวาฬ เห็นป่ะได้ยินไหมเออเสียงวาฬ ทำดีเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันจะได้ไหมโอ้ไม่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้แล้วทุกคนก็ อ่าสิ้นสุดแล้วเออไปละ ถือว่าตกยากมากๆเลยนะทุกคนวาฬสีขาวเนี่ย ยากแบบฝุดๆไปเฟย ยากเกินสีขาว โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวหาใหม่แล้วกันเนาะโอเคไป โอเคผมตอนนี้ก็เจอไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม ก็เงื่อนไขในการเกิดเนี่ยก็คือ อ่า ออนครบหนึ่งชั่วโมงนั่นเองครับ คือเซิร์ฟจะต้องแบบหนึ่งชั่วโมงนะทุกๆหนึ่งชั่วโมงมันจะเกิด อันนี้พี่อยู่ในเซิร์ฟวีเนาะเออ อุ้ยเจอแล้วโอ้โหตกได้แล้วทุกคน ยอดเยี่ยม คลิปนี้อาจจะสั้นนิดหนึ่งเพราะมันไม่มีอะไรนอกจากล่าวาฬ แค่นั้นเลยล่าวาฬ ลบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยอะ <coughs> อุ๊ย อะไรอะ อ๋อ ฉลามหัวค้อนเกิด ตกใจหมด ก็กด อ่า คือการที่จะเกิดวาฬเนี่ยก็คือ on เซิร์ฟหนึ่งชั่วโมงนั่นเองนะผมถ้าอยู่ในเซิร์ฟวี ตัวเซิร์ฟปกติก็น่าจะ on หนึ่งชั่วโมงเหมือนกันเนาะ เออ ก็ถ้าหาง่ายๆก็น่าจะรีเซิร์ฟหาแล้วกันเนาะ แต่ถ้าใครไม่อยากไปรีเซิร์ฟหาแล้วอยากเล่นคนอื่นเนี่ยก็เซิร์ฟวีก็ได้นะ เออ เซิร์ฟวีแล้วก็ on สักหนึ่งชั่วโมง อืม คือจะได้แล้ว ปิ้งเย่ได้แล้ว แล้วก็ตกตัวที่เหลือแล้วกันนะไม่รู้จะได้ไหม วาฬออก้า ใช่ไหมวาฬออก้า อันนี้ตัวสีธรรมดาเนาะ สีดำขาว โอเคผมดูเหมือนว่าจะไม่ได้นั่นเองนะ ก็ไม่ <laughs> ไปซะแล้ว โอเคไม่เป็นไรนะทุกคนก็เราภารกิจสำเร็จแล้วนั่นเองทำในคลิปนี้ อือหือ โอเค ก็วาฬมันอยู่ระดับสีรุ้งสินะ ระดับสีรุ้ง อืม อยู่ไหนนะ นี่ไง สีรุ้ง วาฬออก้า อ่า นี่ไง นี่ พี่ได้แค่มาแค่ตัวเดียวเองนะ วาฬออก้า ก็เป็นอีเวนต์ในสัปดาห์นี้นั่นเองนะ ก็คือวันที่ เดี๋ยววันที่หนึ่งใช่ไหม <laughs> ลืมไปแล้วฮะ เดี๋ยวเดทวานนั่นแหละนะ ก็จบแล้ว